จ้า จ้า
ยังลุง
มาเด้อตำแล้วเราจะมากินตำบักซั่วบักกากบักมึกกล้วยนี่
โอ้ยจักบอกอีหยังดอก
ตำซั่วมึกกล้วยมาโจ๊ะโจ๊ะ ฝ้าวฝ้าวเด้อจ้าเด้อ
มาแล้วลุง
โลหนึ่งเต็มเต็ม
ปาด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 ลุง ปาดคือแต่แซ่บแท้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม มาพอกันคือเก่ากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่แล้วก็
จ้าจ๋าชาแนล
จ้า Channel ครับหลานสาวคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็ต้องจ่าสิพาพี่น้องมากิน ตำซั่วโจ๊ะโจ๊ะหมึกไข่หน่อยครับ เอาไป มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับลุยเลยน้องจ่าลุยเลย มาแต่ผลซิมบ้าง
เอ อเคลียร์นี้
อีหยัง <laughs>
ไข่ปลาหมึก
เอาเห็นอยู่ดิ
เห็นเลยเนาะ
เอาไปวางสิไป
ขอบคุณค่ะ
ลุงเห็นไข่ใหญ่อยู่เด้อ เอาหลุดไข่หน่อยโอ้โห อีหยังนี่พี่น้องไข่ปลาหมึก
ลุง เขาเป็นลุงกับหลานกันเด้ลุง
โอ้ยเนาะ
เขาเป็นลุงกับหลานกันเด้
ขันบ่ค่าพี่น้องนี่ บ่มีเด้อแนวนี้เอากินไปเอาให้กันเลย
เอา เอา ลุงตัว ลุงคือขี่ตัวแท้
ตัวเบิ่นมันบ่แม่นหมึกไข่พี่น้อง
โอ
ปลาหมึกมันพันกันตัวว่าหมึกไข่
้ ลุงอ่ะ
ฮิว
กินไหมครับ
แซ่บไป เอาพี่น้องขาดบ่ได้ครับ แคบหมู ตำมี่ น้องไผ่สุดสวยกับน้องชายสุดหล่อบิ๊กเอ็ม ใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพุ่นน่ะ เดี๋ยวก่อนื
อ ม
แซ่บๆน้ำกันนะพี่น้องเด้อครับเอาใส่ไปเลย เผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง
นี่ อืม มันแดงจ้ะ
เผ็ดเนาะ
เฮ้ย
มาเด้อพี่น้องครับ ปลาหมึกอยู่ด้านหน้าลูก แซ่บ กินอยู่ทั้ง สวนผักคือเก่าพี่น้อง
อร่อย อืม
ผักหนอกครับ
เอาลุง ลุงกินผักแล้วน้ำมันส่งใส่
บอก
งานมันหนำหยัง
โทษที
อืมหลายค่ะมันไหม
นี่คืออะไรฮะ
อืม
แซ่บเนาะ
อร่อย อืม
แซ่บ รั่วปาก
เผ็ดลุง เผ็ด แมงวันก็หลายหลาย บ่ได้รับเชิญมาเดะ <laughs> ลุงเฮาสิกินเบิดบ่
เบิด แต่ว่าปลาสิลงมากินบ่
อุ๊ยไข่ กิน ไข่
น้องเบียร์เพิ่นแล้วงานเพิ่นจังสิมากินได้พี่น้อง บ่
โอ้ย แมงมันอยู่ได้จักมื้อ
บ่ฮู้
เขาคือเอิ้นว่าแมงวัน
ถามลุงไหนลุงหมดจักเนาะ
โอ้โห ไข่ปลาหมึกนี่ของแท้บ่แม่นตกบ่แม่นนั่นแหละ
ว่ามันกินป่ะ
เลยสุดที่รักมาแล้ว สุดที่รักมาแล้ว
ขวัญใจ
ทั้งเผ็ดทั้งหอนนะลุงมื้อนี้ฮ้อนฮ้อน
แมลงวันเยอะมากเลย ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ แมงวันหลาย ขึ้นดำแถวบ้านนี้ โอ้ยไฟมาซอยพอดีเลย
ป้ามากินปลาหมึก
โจะโจะ
เผ็ด คำหลังคือมันก็มาเมื่อนอนเธอลุง
ไฟมาซอยพอดีบ่ จะแซ่บค่ะ
มา
นี่ตอนหมักพริก
ขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
แมงวันก็หลาย ขนาดค่ำแล้วเนาะ
ป้าดีดตากันเลย
ระวัง
ผมเบียร์เห็นงานแล้วเลยพี่น้องจังมา
มึงจักแน่นอน
เฮ็ดงานแล้วบ่ดี เอา มื้อนี้คือมีแมงวัน ปลาหมึกด้วยค่ะพี่น้องค่ะ หมึกไข่
ไผกินน้ำก่อนแพ้
ถามไปว่าถามมาถามลุงเนาะ
อืม
ปาดเหลือบักหลาย กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งเลย
เดี๋ยวไปเห็นปลาหมึกเลยมั้งค่ะ
อู้ปลาหมึกกองอยู่ข้างหน้าเต็มอยู่
นี่
อุ้ยไข่อีกแล้วป้า
จัดไปลูก
วู้
มึกใครเนาะ
อะ
ว่าจะไปกินอยู่ในน้ำให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เป็นตะมวนคักเลยว่ะ กับผัก นี่อร่อยมาก
ปลาหมึกเนี่ย ปลาหมึกเต็มเลย เรามาเห็นปลาหมึกกันค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยปลาเบียร์มาแป๊บเดียวเบิร์ด
สูตรเป็นสองคำ
มีไข่แซ่บแซ่บ
แซ่บ มีแคบหมูอยู่แบบว่า
ไม่หรอ
เบิดแล้วบ่
นี่ไง เบิร์ด
ลุงมากินน้ำบ่
ยันแพ้
ฮะ
ยันแพ้ ตัวผู้เฒ่าตัวนี้
ย้านแพ้ว่าซั่น
แพ้เล็กหน่อยบ่เป็นทาเลย ข้าข้อเลยแม่ ซื้อกินน้ำ ผักเสียบเพียง เอา กินตำหุ่งเดี๋ยวนี้ตรงทาเพิ่นได้พี่น้อง เพิ่นเลิกเรียนมา บ่ทาคือตำมาอีกแล้ว ทาเพิ่นเสียง
ลุงบ่อยากน้ำบ่
อยากอยู่แต่กินก่อน กินก่อนแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะลุงกินกันเลย
<laughs> ลุงมีผักซอยลุงบ่เผ็ด แล้วก็ มีเครื่องดื่มซอย บ่เผ็ด
ป๊าดถาดบักใหญ่คือแซ่บแต่ว่าเนาะ แซ่บเนาะ
แซ่บ
ต้องกินกับปลาหมึกไข่แฮ่งฟิน
แซ่บสัตว์ <coughs> ลุงทำท่าแพ้หายเลย
เฮ้ย ลุงเผ็ด
ลุงทำท่าแพ้หายซื้อ <laughs> น้องจ๋าคือบ่เผ็ดว่ะ
ลุงยาย่อง
เนี่ยนอน
บ้านย่องลุงยาย่อง พุ่นล่ะตั้งแต่ได้กินน้ำอื่นพุ่นล่ะ
บ่
ลุงยาย่อง เอ้าว่าแต่ไข่มัน
ไป
กระเทียม
กระเทียม
แสบท้องบ่น้อ
ไม่รู้ปลาหมึกอะไร อย่างตับพี่น้อง แล้วตัวหนึ่ง เอาเลย
อุ้ยไข่พร้อม
คลิปนี้โจ๊ะโจ๊ะอีเลยพี่น้อง เป็นได้บ้างเนี่ย หนวดนะ
อร่อย
นั่นหนวดมันนะ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะกราบขอโทษขออภัยเด้อครับในการกินบ่สุภาพหรือกินนุ่มหรือว่าบ่ถูกต้องนะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ผมสองคนกับหลานขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ไปลูก เต็มป่ะ เต็มอยู่ป่ะ
ฮะ
เต็มป่ะ
ยังเต็ม
การ